สวัสดีครับ Le français de Chalermkiat Mina วันนี้จะมาดูเรื่องของ le pronom tonique นะครับ Le pronom tonique ก็คือสรรพนามที่เน้นนะฮะ โดยข้อมูลนั้นจะนำมาจากหนังสือไวยากรณ์ฝรั่งเศสฉบับประสบการณ์ของท่านอาจารย์อาจินมารีประสิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่ได้รับมาจากท่านอาจารย์ณัชพรเหลืองทองคำนะฮะ เป็นหนังสือดั้งเดิมนะฮะ โดยสำนักพิมพ์อักษรวัฒนา Le pronom tonique นะฮะ ในหนังสือของท่านอาจารย์เนี่ย ท่านก็จะเรียกว่า le pronom นะฮะ ท่านก็จะเรียกว่าเป็น le หรือ les ก็ได้นะครับ les pronoms นะฮะ les pronoms นะครับ แล้วก็ dis disjonctif นะฮะ les pronoms disjonctifs ก็คือสรรพนามที่ที่เน้นหรือที่แยกออกไปนั่นเองนะครับ les pronoms disjonctifs นะครับ ซึ่งท่านก็จะได้บอกว่ามีคำว่าคำว่า moi นะครับ มีคำว่าตัวนะครับ moi นี่ก็แปลว่าฉันนะครับ แปลว่าฉัน ส่วนตัวนั้นก็คือเธอใช่ไหมครับ ตัวก็คือเธอ ส่วน lui ก็คือเขา ส่วน elle ก็คือหล่อน หล่อนนะครับ ส่วน nous ก็คือพวกเรานะฮะ พวกเรา ส่วน vous ก็คือคุณหรือพวกคุณ หรือพวกท่านก็ได้นะฮะ ส่วน eux ก็คือพวกเขานะครับ eux คือพวกเขา แล้วก็ elles ก็คือพวกหล่อน หรือพวกหล่อนพวกเธอก็ได้นะ วิธีใช้ pronom tonique หรือ pronom disjonctif นะครับ les pronoms disjonctifs ก็ก็จะมีวิธีใช้หลายข้อ อันแรกก็คือเราใช้ le pronom dis le pronom tonique นะฮะ ไว้หลังคำบุพบท เช่นคำว่า chez ที่แปลว่าที่บ้านของนะฮะ หรือคำว่า derrière ก็แปลว่าข้างหลังนะฮะ หรือคำว่า devant ก็คือข้างหน้านะฮะ devant ก็คือข้างหน้านะครับ หรือคำว่า en นะครับ ก็คือภายในหรือในนะครับ หรือคำว่า avec ก็แปลว่าด้วยหรือกับหรือพร้อมกับ ด้วยพร้อมกับหรือกับก็ได้นะฮะ แล้วก็ sans ก็คือปราศจาก โดยปราศจากนะฮะคำว่า en face de ก็คือข้างหน้านะฮะ ข้างหน้า หรือ à côté de à côté de ก็คือข้างๆนะครับ หรือ de นะครับ และอื่นๆ ตัวอย่างเลยนะครับ ผมอยู่ที่บ้านของผมก็จะพูดว่า je suis chez moi je suis chez moi นะครับ หล่อนอยู่ข้างหน้าเธอ Elle est devant toi. Elle est devant toi. เขาออกไปกับพวกเรา Il sort avec nous. Il sort avec nous อันนี้จะอยู่หลังบุพบทนะครับ พวกเขาออกเดินทางไปโดยปราศจากฉัน คือโดยไม่มีฉัน Ils partent à Paris sans moi นะครับ หรือตัวอย่างอื่นๆ เราอาจจะมีตัวอย่างอื่นๆ เช่นเอ่อตัวอย่างของเรานั้นจะมีตัวอย่างเช่นบอกว่า เขาพูด เขาพูดถึงฉัน เขาพูดถึงฉันนะครับ เราก็จะมีประโยคว่า il parle de moi นะครับ เราก็จะได้ว่า il แล้วก็ parle de moi นะครับ il parle de moi เขาพูดถึงฉัน หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คืออาจจะบอกว่าฉันไปที่บ้านเขา ไปที่บ้านเขานะครับ เราก็จะพูดว่า je vais chez lui นะครับ ก็จะได้ว่า je นะครับ je นะครับ vais แล้วก็ chez lui นะครับ je vais chez lui อันนี้ก็คือฉันไปที่บ้านเขา หรือฉันร้องเพลงพวก ฉันร้องเพลงนะครับ ฉัน ประโยคนี้อาจจะเป็นว่าฉันร้องเพลงนะครับ ก็จะได้ว่า ฉันร้องเพลงเพื่อพวกหล่อน เราก็จะได้ว่า je chante pour elle นะครับ ก็จะได้ว่า je chante pour elle นะครับ ก็เป็น je แล้วก็ chante je chante pour แล้วก็ elle นะครับอันนี้คือฉันร้องเพลงเพื่อพวกหล่อน ทีนี้วิธีใช้ข้อที่สองเนี่ย เราก็จะใช้ pronom tonique นะครับ moi toi lui elle nous vous eux elles นะครับไว้หลังบุพบท à เมื่อเป็นสรรพนามอยู่หลังบุพบท à นะฮะบุพบท à ในโครงสร้างกริยา เช่น penser à นะครับ penser à ที่บวกกับคนเนี่ยคิดถึงใคร être à เป็นของใคร หรือ s'intéresser à สนใจในอะไร s'adresser à พูดกับใคร หรือ faire attention à นะครับระวังใส่ใจ หรือ tenir à ก็คือผูกพันรักใคร่ตัวอย่างนะครับ ฉันคิดถึงเธอก็พูดว่า je pense à toi je pense à toi นะครับ ฉันคิดถึงเธอ คุณคิดถึงผมไหม vous pensez à moi นะ vous pensez à moi นะครับ ก็ตอบว่าครับ ผมคิดถึงคุณ ผมคิดถึงคุณ ก็ตอบว่าไงครับ ก็ตอบว่า oui je pense à vous นะครับ ก็ตอบว่า oui ก็คือ oui แล้วก็ je pense à vous นะครับ je pense à vous ผมคิดถึงคุณ หรือปากกาด้ามนี้เป็นของฉัน เราก็จะพูดว่า ce stylo est à moi นะครับ ce stylo est à moi หรือ est à moi นะครับ เป็นของฉัน เขาสนใจหล่อน il s'intéresse à elle il s'intéresse à elle นะครับ สนใจหล่อนนะครับ ฉันพูดกับพวกคุณก็เป็น je m'adresse à vous นะครับ je m'adresse à vous ระวังพวกเขาไว้นะครับ Faites attention à eux Faites attention à eux ฉันผูกพันกับเธอ je tiens à toi ครับ je tiens à toi อันที่สามเราจะใช้เน้นประธานนะครับ หรือใช้เน้นคำนาม เช่นบอกว่าผมมีชื่อว่าจอง ก็บอกว่า moi je m'appelle Jean นะครับ moi je m'appelle Jean หรืออาจจะบอกว่าฉันนะตัวฉันเนี่ย ตัวฉันนะครับ ตัวฉัน ฉันชอบบ้านหลังนี้นะฮะ ฉันชอบบ้านหลังนี้นะครับ ตัวฉัน ฉันชอบบ้านหลังนี้นะครับ อันนี้ก็คือลองดูว่าประโยคเราจะพูดว่าอย่างไรครับ ตัวฉันเนี่ยฉันชอบบ้านหลังนี้นะฮะ เราก็จะได้ว่า moi ก็คือ moi นะครับ j'aime cette maison นะครับ เราก็จะได้ว่า moi ก็คือ moi นะฮะ j'aime j'aime cette maison j'aime cette maison นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของเราในวันนี้นะครับ